สนับสนุนโดย ใหม่ บีทาเก้นชาหมักคอมบูชา คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น ครีมทาฝ้าเมลมี่ โฟร์ อิน วัน สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า เปิดตัวเป็นสายมูตัวจริงเสียงจริงสำหรับลูกทุ่งสาวเสียงดีอย่างธัญญ่า อาร์สยาม ว่าแต่ที่มาที่ไปจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
มาที่ไปของสายมูเหรอคะ ก็จริงๆอ่ะเราก็โอ้โหพี่มัน ยิ่งแบบขนลุกสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย คือยิ่งแบบสร้างปาฏิหาริย์ให้หนูเยอะมากอ่ะเริ่มจากที่มานะก็คือ หนูก็รู้สึกว่าคือชอบมีคนทักว่าเราอ่ะเออเป็นลูกนาคอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบ เราไม่ได้อิน เพราะช่วงนั้นเราอายุยี่สิบสองก็จะแบบ ไม่ได้ไม่ได้อินกับเรื่องพวกนี้ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่าย ๆ อยู่แล้ว ก็ไหว้ปกติช่วงเจ็ดแปดเดือนที่ผ่านมาที่มามูหนักๆแล้วก็รำบวงสรวงหนักๆเลยก็คือ
อือฮึ
เราอ่ะอยากอยากสร้างองค์ปู่พญานาคก็คืออยู่ที่สมุทรปราการอยากสร้างวังบาดาลแล้วทีเนี้ย
อืม
เอ่อก็เลยคิดธุรกิจขึ้นมาหนึ่งอย่างกับพี่ลาล่าก็คือธุรกิจแป้งลูกสาวพญานาค
อือฮึ
ค่ะพอเป็นธุรกิจแป้งลูกสาวพญานาคเสร็จปุ๊บก็เลยต้องมีการบวงสรวงแป้งในทุกๆเดือน บวงสรวงแป้งในทุกเดือนก็คือทุกตลับต้องผ่านพิธีบวงสรวงค่ะ
อือฮึ
แล้วพอเรารำอ่ะ ก็มีในเรื่องของปาฏิหาริย์ใดๆเกิดขึ้นมาเยอะมากอย่างที่ทุกคนเห็นใน TikTok ลูกสาวพญานาคอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครติดตามก็จะได้เห็นนะคะก็
อือฮึ
เอ่อในเรื่องของเงินที่มัน ฝืดหรือว่าไม่มีเลยหรือต้องลุ้นเดือนต่อเดือนในช่วงโควิดก็คือกลับมาเป็นปกติแล้วก็มีรายได้เข้ามาแบบ
อือฮึ
แบบ คือดีเลยอะแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเยอะมากแล้วก็ล่าสุดเลยหนูอะก็ อยากทำน้ำตกให้องค์ปู่พญานาคอยากทำให้มากเลยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราได้เงินมาถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่ได้ทำสักที
อืม
ก็เลย เอ่อบ่ายสองก็เลยไปสั่งน้ำตกมาเลยค่ะสั่งน้ำตกให้ให้ปู่ก็คือทำที่อยู่ให้ท่านใหม่แบบสวยๆเลย
อือฮึ
เสร็จปุ๊บสี่โมงเย็นถูกลอตเตอรี่
อืม
อืมถูกลอตเตอรี่หลายใบอ่ะก็หลักหลักสองหมื่นอ่ะอ่าล่าสุดหนูก็เลยอยากบวงสรวงอยากบวงสรวงองค์ปู่พญานาคตัดสินใจบวงสรวงเลยโอนเงินค่าบวงสรวงใหญ่ไป หมื่นกว่าบาทพอหลังจากโอนเงินเสร็จปุ๊บ รีวิวเข้าเมื่อวานนี้หกหมื่นวันนี้แสนสี่เป็นรีวิวสินค้าหนูก็เลยเชื่อสุดหัวใจหลังๆมา หนูเลยยิ่งเชื่อมากๆที่หนูยิ่งมาลำแล้วก็มา เหมือนเราศรัทธาโดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องสงสัยอะค่ะว่ามีจริงหรือเปล่าใครจะว่าเรางมงายแล้วก็
อือฮึ
ก็เราศรัทธาแล้วเราได้ เราก็ไม่ได้สนใจตรงนั้น
อืม
ว้าว ยิ่งมูยิ่งปังเลยก็ว่าได้นะคะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ขอให้เป็นเรื่องของความศรัทธาส่วนบุคคล และควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย